อืม พี่ตาลคะ หนูขอถามอะไรพี่ตาลหน่อยสิคะ พี่ตาลทำแบบนี้ ไม่กลัวว่า พี่เชอร์เขาจะเสียใจเหรอคะ
ไม่อะ จะไปสนใจมันทำไม ตอนนี้ พี่สนแต่ น้องอีฟคนเดียวจ้ะ ความรักที่พี่มีให้น้องอีฟเนี่ย มันล้นหัวใจ จนพี่อดใจไม่ไหวแล้วจ้ะ น้องอีฟจ้ะ แต่เรื่องที่น้องอีฟยอมเป็นเมียพี่แล้ว พี่จะยอมขายทุกอย่าง แล้วหนีไปเริ่มต้นชีวิตใหม่กับน้องอีฟ พี่พูดเรื่องจริง